ครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Battle Spirits Crossover นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับคลิปแนะนำ deck กันอีกแล้วนะครับ โดย deck ที่เราจะมาแนะนำกันในวันนี้ก็คือ deck โอโบโระนั่นเองนะครับผม โดยความสามารถของโอโบโรนะครับก็คือความสามารถเมื่อสปิริตนี้โจมตีนะครับเขาบวก 2 สามารถทำลาย spirit หรือ ultimate ของเราหรือคู่ต่อสู้ 1 ใบที่มี core ไม่เกิน 1 เม็ดได้นะครับ จากนั้นแสดงผลไม่ซ้ำซ้อนครับ เมื่อ spirit หรือ ultimate ของเราหรือคู่ต่อสู้ถูกทำลายโดยเอฟเฟกของเผ่า Blood Crystal นะครับเราจั่วการ์ดจาก deck 1ใบ ซึ่งจุดเด่นหลักของโอโบโรเนี่ยก็คือการทำลายครับทำลายทั้งฝั่งเราแล้วก็ฝั่งอีกฝ่ายนะ ตัวโอโบโรเนี่ยมันจะเล่นกับเอฟเฟกเมื่อถูกทำลายของตัวมอนเล็กๆของเรานะครับ มันก็จะมีเอฟเฟกเมื่อถูกทำลาย เช่น เมื่อถูกทำลายจั่ว เมื่อถูกทำลาย call boost เมื่อถูกทำลาย ยิง life เมื่อถูกทำลายลุก แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของโอโบโรนะครับ ก็คือ deck มันมือค่อนข้างหนาครับ เพราะว่าเรามีความสามารถลงจั่วเมื่อตายจั่วอะไรเงี้ยเยอะมือของ deck นี้ก็เลยจะหนาๆหน่อยนะครับท่าปิดของ deck นี้นะครับ จะปิดได้ 2 ท่านะ ก็คือจะมีตัวของโอนิโอโบโรนะครับผมความสามารถก็คือเมื่อมันโจมตีเนี่ย สามารถทำลาย spirit ultimate ที่มี core ไม่เกิน 3 เม็ดของเราหรือคู่ต่อสู้ได้ 1 ตัวเมื่อทำลายเนี่ย ใน turn นี้ gem spirit สีม่วงของเราทุกใบจะคงค่าเป็น2 symbol 2 symbol ม่วงนะ แล้วก็ over เขา7เมื่อทำลายสปิริตของเราหรือคู่ต่อสู้ด้วยเอฟเฟกต์เผ่า Blood Crystal เนี่ยสปิริตนี้จะฟื้นสภาพ แล้วก็จะเป็นท่าปิดหลักของ deck เรานะครับผมโกคุโอโบโรสามารถโคลินได้โดยจ่าย soul core หรือว่าจ่ายเป็น-1เขาของอีกฝ่ายแทนได้นะครับ แล้วก็ความสามารถเมื่อสปิริตนี้โคลินหรือโจมตี สามารถทำลาย spirit ultimate ของเราหรือคู่ต่อสู้ นอกจากสปิริตนี้ที่มี core ไม่เกิน 5 เม็ดรวมกันได้มากถึง 5 ใบครับ ถ้าทำลาย 3 ใบขึ้นไป และถ้าเป็น Attack Step เนี่ย สามารถยิง life คู่ต่อสู้อีกฝ่าย 2 เม็ดได้ แล้วก็ในขณะที่การ์ดใบนี้ยัง over เขาอยู่นะครับสปิริตเผ่าพิพากษาหรือ Blood Crystal เนี่ย จะไม่ถูกป้องกันโดยเอฟเฟกของคู่ต่อสู้ ก็คือ shield ไม่สามารถกันได้นั่นเองนะครับ ถ้าตัวนี้ลงมา ตัวนี้ลงมาว่าจะ shield อะไรก็บึ้มได้หมดนั่นเอง ใบอื่นๆก็จะเป็นใบเมื่อถูกทำลายทั้งหมดเลยนะคะ deck นี้ใบนี้เมื่อถูกทำลายบวก2เขาอะไรเงี้ยเดดลอดลงมาทำลาย call boost แล้วก็ใส่ใบกัน4ใบนะครับ มีใบนี้2ใบแล้วก็ทอมิชั่น LT 2ใบอ๋อแล้วก็ list นี้ผมใส่ตัวของเบลเซบีด XV นะครับ ใส่มาเพราะว่า deck เราเนี่ยมันเป็น deck ทำลายเนาะพอเราทำลายบอลเราไปเยอะๆเนี่ย หลุมเราก็จะเยอะนะครับ สามารถใช้เบลเซบีดในการชุบรีของมาเล่นต่อได้นั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราไปดูไฮไลท์ gameplay กันเลยครับผม อุ้ย สวยชอบออก ต้องออกกันแต่อันนี้ เอาละวะเอาละวะ โมกระไรระยะ โอเค I get it น่า I get it วาง2เม็ดไอเด็กนี่รู้มาก วาง2เม็ดเลยเด็กนี่รู้เยอะ เด็กนี่รู้มากอะเนี่ย ช่างมัน เน้นบวก2เขาอยู่ดี Attack เซป ไปครับ เราสามารถบวก2เขา ทำลายที่มีคอไม่เกิน1แต่ว่าเขาไม่มี EV 9,000 น้อง เรามี Nexus LT มีมังกร มังกรเดินหน้าลงฟรีได้ดิถ้าเราโดนตี ก็หา Nexus มาเร่งจั่ว ไม่งั้นเราแย่ ไม่เคยเจอเด็กนี้เลยฮะ จั่วหนึ่ง เด็กนี้ไม่เล่นยังไงของมันวะ โอ้ย เปิดโตเซโต้ เรามีพี่หมีอยู่ดิ ใช่ไหม อ๋อเล่นคล้ายๆกับ เออ อ่า แท้ตัวหนึ่ง ใจ แต่ถูกมาก โอ้ย ลดโอเวอร์โลค่อย เอาบวกหนึ่ง จั่วหนึ่ง โคลิน เคยักคือโคลิง โคลินชิโคกะฮากิ ไปซะน้อง โดโร่ ทามาชิโชไทชิมัส เอ้ย เฮ้ยมันถูกทำลายงั้นเหรอ โอ้รถบีพี เอาเรื่องเอาเรื่อง ราชนะโย มือเราแย่ มีโรคม่วง โอ้แย่จัด ไม่มีตัวโคลินเลยนี่แย่มากครับ นี่ค่อนข้างแย่เลยนะ โรคม่วงก่อนแล้วกัน อ่าฮะ โรคม่วงครับจั่วหนึ่ง โอ้ วัดเซต ใบนี้ครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็ เสร็จแล้วจบเทิร์นทำอะไรไม่ได้ โอโบโลไปที่สองไม่ขึ้นจบเลย เราต้องเล่นแบบเน้นสร้างบ้านไว้ก่อนตอนนี้ ก็คือเรามีแต่ตัวรอโดนทำลายแต่เรายังไม่มีตัวให้ทำลาย เรามีใบที่สองก็คือ เรามีใบที่สองในขณะที่เราไม่มี อ่าฮะ มือเราน่าจะเลยโอโบโระใส่มา3ใบก็ไม่ขึ้นสักใบ ไปแปะฟิล เอาขึ้นกันสนุกสนาน ตอนนี้คือเรามีแต่ตัวรอโดนทำลายอะ ทำอะไรไม่ได้ โคลินด้วย ตัวลั่นไกไม่มีนะครับ อันนี้ แซดหน่อย เหมือนจะรู้ว่ามือเราเน่า ก็คือเน่าจริง โหโห น้อง อันนี้คือหนักของแท้เลยนะจริง หนักจัด ทำอะไรไม่ได้ของแท้ มังกรสมุไร ประเด็นคือเราแย่เว้ย มือเราแย่จัด โอ้ เดี๋ยวขอคิดหน่อยนะ เราต้องเล่นยังไง มือแย่มากเลยอะ อันนี้ มือแย่สุดๆไปเลย ไงทำไง แฟดไหมแฟดไหม แฟดไหมแฟดแฟดไหมแฟด ขอจั่วหน่อย โอ้ เหมือนจะดี เหมือนจะดีแต่เขาเจ็ดนะน้อง เขาเจ็ดนะน้องอันนี้ ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะ เราน่าต้อง ก็จริงคือไม่มีโอโบโระไปที่สองเว้ยตัวโคลินมันก็ไม่มีตัวโคลินมันขึ้นแต่แบบเนี้ย ตัวโคลินมันขึ้นแต่แบบว่า อันนี้ให้เล่นกี่โมงฮะอันนี้ โอ้โห เซ็งจัด แทบจะไล่ฟรีเลยนะ แทบจะไล่ฟรีเลยนะครับน้อง กลับไปยังตูดเด็ก เขาบวกหนึ่ง เขาบวกหนึ่ง นี่เขาปิดเราได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้โหของเขามี3ใบของผมมีใบเดียวของผมมีใบเดียวขึ้นมา ไอ้เฮีย แต่เขายังน่าจะต้องกลัว โลกมืดเราอยู่วะ โลกม่วงอ่ะ อือฮะ ต้องได้เวลาเปิดแล้วแหละ มันสามารถเมื่อเชิญ อัญเชิญหมี ปึ๊บฟึบ เขาบวกหนึ่ง แล้วผมก็บึ้ม บึ้มมังกรดีกว่าวะ บึ้มมังกร มังกรก็โดนบึ้มเขาบวกสอง ตัวหนึ่งไม่ไหวแล้ว ได้ไปเดิมไอ้เหี้ย เขาเกิน5ตัวหนึ่งโอ้ย โอ้ย เชิญโอโบโล เชิญโอโบโลออกมา เอาตักกือมาดิ ตีมา เฮ้ยนึกว่าจะตีไอ้หนุ่ม ทำลาย3ใบเราจะได้ยิง2ไลท์ใช่ปะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอตั้งสติแป๊บหนึ่งมันต้องเขา7ใช่ไหม โอ้เขา7ผมตีอันนี้ เปิดเซตไปก่อนมีโอกาสเชิญหมีได้อีกรอบหนึ่ง อ๋อฮะ ใบนี้ อือฮึ อ่าฮะ อึ๊บ ไม่ใช้ เพราะว่าเราต้องทำลาย3ใบ อือฮึ อ่ะตักกึ สมุไรมันต้องทำลายเวล2ว่ะผมลืมละ อ้อ1 2 3ลืมโอเค อ่าฮะ โบโรโบที่โอโบโร ฟอร์บูท แต่หรือเปล่า มาเลยโกคูโอโบโร ลบเขาอีกไฟ โคริน เมื่อโคริน ทำลาย ไปนี้ ทำลายไปนี้ ยิง2ไล ความสามารถเมื่อยิง ความสามารถเมื่อมันตาย กูทำลาย เรียบร้อยครับผมเขายอมแพ้ วู้ฮู้